มีเยอะ
เต็มโพสก็เยอะนะ
ข้ามไป
ได้ป่ะโอ้บอกว่าไม่ได้หรอน้อง
ได้น้อง
ในโพสมีในโพสมี
แต่มันวิ่งมาดักผมนะยิงน้องสอนให้หน่อยดิ ตายปะ ตายปะ
ไม่ตาย
หัวกูพี่ มาดิเอช
บ้าพี่ตาย
เออน่าเจอน่าเจอ
บ้าพี่ตายแล้วช่วยหน่อยรู้เอออยู่
ตาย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 
โอ้โหติ๊กก็ไม่ได้ลั่นเลย
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเพชรกูโดนหลังยิงเพชร
ผมว่าให้หมดดิ
เพชรโดนหลังยิงเพชร
โอ้โดนหลังยิงก็โดนหลังยิงเลยพี่
สปริงกำลังไป
หลังมึงอ่ะ
เออตายแล้วโยน
โอ้ย
หมดไหมว่า
ไม่โลหมด
เราหมดไหมพี่
ตายตายตาย
เราหมดใช่ไหมลงมาใหม่ลงมาใหม่ ลงมาใหม่ลงมาใหม่มึงรีบลงเติมไปเร็วดิ
ตายตาย
ตายตายหนึ่ง
เติมไปเร็วพี่ลงเติมไปเร็ว
มันถมผมอ่ะใช่
เฮ้ยใครส่งวะพี่99ดอกขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้ำวิ่งหมดว่ะเพื่อน
โอ้หมื่นจัด
เต็นสปริง2ตัว
มาเลขหน่อยพี่ลงมาเลขหน่อยเร็วมี10 0 1
แข่งไว้พี่เดี๋ยวผมกดให้แป๊บนึง3ตัว
F9 หันหลังก่อนเลย
ล็อกฝั่งนี้ให้อยู่ล็อกฝั่งนี้ให้อยู่
เฮ้ยไม่ได้ว่ะพี่ผมวิ่งมาแล้วอะ
ล็อกซ้ายผมนะ
F9 ต้องหาที่อยู่แล้วกันนะ
ล็อกอยู่
ผมบ้าเอาเพื่อนนี่ผมบ้ารู้ไหมนะเพื่อนตาย
ไม่น้ำวิ่งผมหมดพี่
เอาเพื่อนเอาแล้วว่าช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
มากเจ็บมาก
ฝั่งไม่ฝั่งขวามันเยอะ พี่ต้องรอเขาอะรอเขาให้ผมอะ
เหลือน้อยแล้วดำ
โอ้โหไป
ตาย
เกิดซ้อนค้ากันน้ำโมตลอดเลยวะ ขยันตายเลยวะ
ก็เชื่อเลยดิน้อง
เมสซี่เมสซี่
ฮิตไดมอนด์มีใครวะ
มาละพี่มันเอากูละ
ผมเล่นรหัสนี่
เพชรมันเอากูละพี่ด่วนเลย
ช่วยหน่อยได้ปะ
ด่วนเลยเพชรมันเอา
แป๊บนึงนะพี่ติดหน้าเมือง
ดูพี่ดูพี่ตาย
อ๋ออยู่ตัวพี่อ่ะตายเลยตายเลย ตายหนึ่ง
สวยน้องพี่ไม่มีปืน
เฮ้ยมันดัก
ที่หลังไม่ต้อง
กำแพงขาวมันดักพี่เพชร ไป
ไม่เห็น
กำแพงขาวหน้าผม
รั่วนะใช่ปะ
เออเนี่ยกำแพงขาวตรงมาร์กเนี่ยมันขึ้นโล่อยู่อะ เดี๋ยวผมวิ่งให้
ไปดึงดิร้อนนึงใจเย็นดิ
พี่วิ่งขี่ขวาก็ได้นะ
เฮ้ยใจเย็นน้อง
กำแพงขาวมี
ใจเย็นไรไม่ใจเย็นแล้วเร็ว
เอาไหมเอาไหมเอา
เอาเลยเนี่ย
มาดิ เจ็บหนักเจ็บหนัก แล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
ขี่ขวาไป ไม่ได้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 
เออจะเคลียร์ตายปะ
เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนตายตาย
โอ้โหจะเคยิงเป็นเม็กเลย มาล็อกพี่ดิเดี๋ยวเรา
หายาวไว้
เฮ้ยหลังช้างหลังเพื่อน
ว่าเก็บของอยู่ว่ามันเก็บของอยู่ว่าเก็บของ
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่พี่เลยศพพี่ตายศพพี่ตายเลยน้อง
หน้าผมเจอ
ศพพี่ตายไม่เจอ
สปริงเราพี่ข้าสปริง
เออมึนจัดไม่ใช่หาย
เราพี่ข้าเต็มสปริงเอาแล้วนะ1 2 3เอาแล้ว
เก็บของที่เก็บของที่
ตายตาย
เปิดไปแล้วพี่
พี่หลวดพี่หลวด
ผมเก็บยานะพี่ขอ
ใต้พีดีสองตัวนะใต้พีดีสองตัวนะซัมติง
สวยสวยปาไปปาไปมันจะขึ้นอีกมันจะขึ้นอีกบนเลสอ่ะ
น่าเจอซัมติงห้องเช้าแล้วซัมติงจัดเด็ด
โอเคไว้ไอ้เก็บชุดเต็มเล่นก่อนนะเว้ยไม่ใครตายวะเนี่ย
ระวังหลังนะพี่ลานลุงอ่ะหนึ่งตัว
บนเลนมันยังอยู่ไหมตรงไหน
บ้าน
ไม่เห็นเอ้ยยังอยู่
รถออกมา
หลังโลไม้หลังโลไม้
ไปพีดีเราต้องขึ้นหลังนั้นยิง
ยาหมดแล้วว่ะเยอะมันขึ้นอีกตัวแล้วนะเลส
ตรงไหนซัมติง
ข้างนอกน่าเจอน่าเจอว่า
ตายตายซัมติง
ไม่มันอยู่
อยู่หน้าโพสพี่พอไหม
โอ้ตำรวจจะเข้าตำรวจเต็มเลย
เฮ้ยขึ้นหลังคา
ตายหนึ่งอะไรตายหนึ่ง
เยอะนะพี่กำลังจะเข้าตำรวจนะอยู่ดินแดงอ่ะ
เฮ้ยตายสองตายสามแล้วดับมาเร็วนะโพสเร็วตายหนึ่งนะตายหนึ่ง
นี่คัตเตอร์
ต่างคนตายหนึ่งฮัลโหล
ดันได้ป่ะ
ดันเลยดันเลยดันเลยล็อกให้อยู่ดัน
เอ้าบัสติงเยอะ
ผมก็โดนข้างหน้า
เตะเตะปี
ตายเลย
ไปแล้วพี่
ตอกกลางสองตัว
เตะปิงมีนะ
ไม่แตก
ซ้ายมา F8
ไม่มีหลังรถทนายนะ
ไอตอนนี้มี
โอ้พูดหมดจัดไอ้เหี้ย
ไปหลังรถหลังรถหลังรถ
เอาหัวตรงเม็ดเลยว่ะพี่โทษที
แตก
เป็นโพสยังอยู่นะ
สร้างไม้ก็ยังมีนะสร้างไม้
ให้เราตัวสองตัวไม่พี่เตยตายแล้วผม
เออเต็นโพสเยอะเลย
บนเต็นท์ตัวเดียวแล้วก็ในเต็นท์
ไม่แล้วสไนแตกเหรอ
ไม่แตกไม่มีใครรถ
หน้าผม
บนเต็นท์ขวา
วางไง
โอบาอยู่หลังเต็นท์ตัวนึง
อีกตัวมา
หลังก็ตอบซ้ายหลังก็ตอบซ้าย
ตายตาย
มาดิ
อยู่ไหนเจ้า
ไอ้อูใหญ่ตายตายตายใหญ่
ว่าปาดว่าปาดดิว่านะพี่ไม่ตายมั่วจัดไม่ตายไม่ตายละตัวเนาะละตัว
ตายตายตาย
เอาดิยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายก็ไม่ขาก็ไม่ขาเอาดิพี่บาสเอาดิบาสเอาดิไม่ตายไม่ตายตาย
สวยอยู่ในเต็นท์แล้ว
หมด
สั่งโค้ดมาเหรอ
ลงมาพี่ลงมาเฮ้ยพี่มึงฟังกูนะมึงเล่นเต็นท์โพสกับเต็นท์บ้านปิงหน่อยพี่บ้านปิงกับเต็นท์โพสพี่ต้องคุมไหมเนี่ยมันก็เข้าเรื่อยๆเลย
ไม่พี่ปล่อยเป็นโพสกันหนา
ใครอยู่บ้านปิงอ่ะพี่มึงขึ้นหลังคา
ตายแป๊บนึงพี่ทำให้อ่ะ
เออขึ้นหลังคาพี่เสียดายหน่อยเก็บเลยครับพี่ผมเก็บเลยเก็บเลยผมยิงระเบิดเต็มตูมตามเลย
ยาลูกเจอแล้วมา
มึงฟังกูพี่ขึ้นบ้านสปริงก่อนอันดับแรกอ่ะ
ขอไอไม้ด้วยละกันเพื่อนดูจุดโดดไปนะ